ยะ สุดยอดเลย Spider Cameraman skill พระเอกก็อย่างนี้แหละนะ ยังปลอดภัยสินะ พวกนาย เออนั่นมันเจ้าพวก ที วี Man ดิ
ลืมเจ้าพวกนั้นไปเถอะ พวกมันอะไรประโยชน์
เป็นยังไงกันบ้างนะ
หยุดกังวลเกี่ยวกับขยะที่ไร้ประโยชน์พันนั้นได้แล้ว อืม
นั่นนายจะทำอะไรน่ะ ที วี Man เฮ้อ
ถอยกลับไปพวกไร้ประโยชน์ ตัวอย่างน่ะสำคัญกว่า
โหดร้ายจังเลย นั่นน่ะดิ
ไอ้พวก ที วี Man นี่มันปากแซบจริงๆ
อะไรกันเหรอ
มาเร็วๆหน่อยไอ้พวกโง่ก่อนที่มันจะเจอตัวพวกเราอีก
ทองนั้นอย่างนั้นเหรอ ฮึบฉันพร้อมแล้ว
เฮ้ยนายน่ะขึ้นมาเลย
โอเค ขออนุญาตนะ
เออครับ
ชึบ ยะ ผู้ใดขึ้นมาเร็ว
ขอบคุณมากนะครับ Cameraman
ไม่เป็นไรนะเรื่องเล็กน้อย ฮึบยะ มาเดี๋ยวฉันช่วยด้วยปล่อยเราเจ้า Skibidi
ฉันหนีไปไหน
ยังจะตามมาอีก เดินหน้าต่อไปอย่าได้ถอย ยึด
ไม่มีใครไปไหนใช่ไหม
ไม่มี ไม่เป็นไรนะ ทำไมเจ้าพวกนี้มันเยอะแบบนี้เนี่ย เออแสงสีเขียวเมื่อกี้นี่มันอะไรกัน
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
นั่นไงแสงสีเขียวนั้นมาอีกแล้ว มันคืออะไรกันแน่
ย่า
อะไรเนี่ย
ฉันเอง
ไม่นะนาย
จอนไฟหลอดแล้ว อูอ๋อไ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 อ
ต้องหนีเท่านั้นแล้ว
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้อ เออเออ เออ เออคุณนายเป็นยังไงบ้าง
เออไม่เป็นไรครับ
แล้วพวกเราตรงนั้น
เอ๊ะ ฮะ
เอ๊ะ
ต้องตายให้หมด
ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากวิ่งหนีเท่านั้น วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ถึงจะวิ่งไปไหนพวกแกก็ไม่รอดหรอก
คงไม่รอดแล้วสินะ เอามาฆ่าฉันเลยเฮ้ยนาย
ฉันจัดให้ตามคำขอของแกเลย
เออเออเออ
คงไม่รอดแล้วสินะ ฝากด้วยนะครับและ Cameraman
ไม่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 
เอาเลย
อะไรนะนายเจ้าฟูสกิบิดี้
อย่า
หาไปด้วยกันทั้งคู่นี่แหละ
แกนะแก
ทำอะไรทำอะไร
เฮ้ยอย่านะ
แกชนะฉันไม่ได้หรอกนี่
อย่า เออเออเออ เออ
มีอะไรจะสั่งเสียก่อนตายหรือเปล่า อาจได้
เฮ้ย
สองข้างแล้วกัน ขาด้วยแล้วกัน Skibidi
แกไม่มีสิทธิ์ใช้คำพูดของเผ่าของพวกเรา
ทำไมถึงจะพูดไม่ได้ น่ารำคาญ ตายไปซะแก เฮีย หัดรู้จักที่ต่ำที่สูงสักบ้าง
รายงานสถานการณ์ตอนนี้ครับท่านขุนนางตอนนี้เมืองทั้งเมืองกำลังถูกทำลายด้วยฝั่งของพวกเราตอนนี้พวกดีอารีอันทำอะไรพวกเราไม่ได้แล้วขอรับ
งั้นเหรอ
Skibidi yes
ยิ้มอะไรของแก
ฉันไปละ
ถล่มเมืองนี้ ให้รอบคอบ
ฉัน ไม่รอดแล้ว งั้นสินะ เฮ้ย